เนี่ยแล้วสมมติไอ้พวก
อ่ะจ้าลงจ้าลง อ่ะเร็วเลย นี่มาฟ้อนด้วยกันเขาจะพ่อเหมือนกันก็หา
แล้วก็น้องอ่ะลูก
อ่ะจบจะเลย
อืม
หันมาตั้งเฮกอ่ะ
บาย
หันทุกด้านลูก หันทุกด้านเลย
เอา เออเว้ย พี่โค้งเลยล่ะ
โอ้โหถ้าเปิดโลกกันคนเดินนี่ปา
<laughs>
แต่นะ
มันต้องไปสักสามสี่คน เนอะ
ครับ
ฟ้อนต้องคือฟ้อนพร้อมกันนะ
โอ้ยน้องนี่ปาได้แน่นอน
ถ้าคนอื่นสอนมันจะฟังครูสอนยังได้เลย
อืม ก็นั่นไง
ได้ยังแม่พ่อเหรอแม่พ่อเหรอ อีแม่พ่อ อี
อยากดูเสี้ยนหมาเข้าแล้วเนาะ อยากว่าได้
พ่อแม่พ่ออีอี ไปเปิดนายยุงนี่
<laughs>
พี่น้องมองแดดหรอ
ถ้ามันหอมได้ลงยังแต่ไหน
ได้
ก็มาเป็นช่วงมันฮิต
ใจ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 โน้ตโน้ตโน้ต